สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกต่อนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี หน้าบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ ลุงก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ จากตุ่มจากงามนะครับ ผมก็ไม่ดูนาฬิกานะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เอฟ ซี เข้าบ้านพักผ่อนแล้วนะครับ เอฟ ซี มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เข้าบ้านนอนแล้วนะครับ พักผ่อนนะครับ เอฟ ซี
ครับสวัสดีครับพี่ตั้มครับ
สวัสดีครับพี่ไทยบ้านนอก
ครับผม
ข้าก็มาฮอดเนาะครับ
ครับผมสกัมฮอดครับ
อ๋อเพิ่งมาถึงนะครับ เอฟ ซี ออกจากนู่นกี่ทุ่มพี่ไทย
โอ้เกือบสองทุ่มกว่านะ
สองทุ่มกว่ามาถึงนี่ก็จะน่าจะสี่ทุ่มกว่าเนาะพี่ไทยเนาะ
สามทุ่มนะ
อ๋อนี่นะครับเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับ เอฟซี
ครับผม
บรรยากาศนะครับ ลุงก็จะมา ทำบุญเฮือนเพิ่นบอกครับเมื่อ
ครับผมได้ยินว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะทำบุญครับ
ทำบุญเนาะพากันจัดอยู่ทั้งวันวันนี้
ครับผม โอ้ครึ้มๆเนาะบ่มีแสงจันทร์เลย
อ้าวขึ้นอยู่ อีเกิ้งก็ไม่เห็นพี่น้องวันนี้ฮะ
ฝนตกบ่มื้อ มื้อนี้ฝนตกบ่มื้อนี้
ตกอยู่ครับ
โอ้
ตกตะแรงครับ
ครับอยู่พุ่นก็ตกคือกันมื้อนี้
เนาะตกหนักก็เดียวเนาะ
ครับ
อืม
มื้ออื่นก็ท้องฟ้าคงจะสดใสเนาะ
ครับผม จ่าเอ็มไปใส่เลยเนาะมันนี่ ทำไมไม่เห็นรถเนาะ ไปนอนใส่เนาะ
มีงานอยู่ไส
เตางอย
โอ้เอองานอยู่เตางอย
เตางอย ก็เห็นอาบน้ำแล้วสะดอกก็คือเห็นเพิ่น ไปจอดด้านในบ่เนาะมีนะเนาะ
ครับ
ไม่เห็นได้เนาะมีแต่รถลุงได้นี่ จ่าเอ็ม หรือไปเที่ยวงานเตางอยหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี เพิ่งกลับมาถึงนะครับ เอฟ ซี
ไปแล้วนะ
ตามมาติดๆด้วยลุงพันธุ์นะครับ เอฟ ซี
ค่อยเข้ามา
ฝนตกนะฮอดดูทางฝนตกอยู่บ่ครับ
มีตกอยู่สองช่วง ในอย่าง ค่อยครับนั้น
ตก ตกแถวไหนเนี่ยครับ
พูดแล้วช่วง <coughs> วานอนออกมา
มานอนออกมาเนาะ
ครับผม มาพังพังโคนเลยพังโคนมากับมีหน่อยนึงแต่ก็บ่แห้งบันไดดอก
มาพองโคนบ่ อืม เต่างอยไม่ตกเลยเนาะวันนี้เนาะ
ครับพอดีเป็นช่วงเพิ่นมีงานพอดีเนาะ
เออนั่นน่ะเข้าใจเถอะเนาะว่า
ครับ
แน่นอนอยู่นะพญาเต่างอยไม่ตกเลยเนาะ <laughs> แต่กกอกนี่ตกพี่น้อง
อ่า
อืมเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเด้อเนาะบ่ให้ฝนตกนี่กะ
<laughs>
<laughs> ได้พี่
แม่นเลย
อืมแน่นอนอยู่ได้
อืมงานช่วงงานบุญเทศกาลเนาะ
เออ
โอ้คนหลายได้ผมเขาขับรถเข้ามา
หลายหาหม้องจอดรถก็บ่ได้
ครับ
เยอะ หาที่จะจอดรถก็ยังไม่มีมันแคบพร้อมนะถนนหนทางอะเนาะ
ครับ
อืม อันนี้ก็ไม่มีรถพี่น้องเอ้ยกกอกของเราเนาะ นั่งอยู่กลางถนนนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยครับ เอฟ ซี ทางเส้นเหลืองเลยนะครับ เอฟ ซี มาจับเวลาดูนะครับ เอฟ ซี สิมีรถผ่านอยู่ภายในอัน สี่นาทีห้านาทีนี่พี่น้องเอ้ย หามาสีเลนความทางกับบุมีพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ เบิ่งเน่บ้านกกอกกับพี่น้องกู นี่นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศตัวนี้นะครับชิดปากเปก็นอนอยู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อยู่กลางเส้นเหลืองเลยพี่น้องไม่มีรถมานะครับ เอฟ ซี ไปเจริญที่จำปาดงอะไรพี่น้องเอ้ยบาทนี้ กกอกก็หมดสิทธิ์แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ องค์ปู่ปาริจิตก็ไปแล้ว อืม ก็มีจิโกนะครับนอนอยู่ด้วยนะครับวันนี้ เอฟ ซี เพิ่นคือสิบย่านผีดอกลุงมานอนด้วยนะครับวันนี้เนาะ อืม ลุงก็มานอนด้วยนะครับนอนคนเดียวก็ควายพี่น้องนะครับ มันก็น่ากลัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มี
อืม
ลานชาลานดวงนะครับมีพี่น้องเป็นเป็นได้พี่น้องเงียบ
มีไฟนะครับซิดปากแปรก็รถดูจอดอยู่นั่นนะครับเอฟ
เออกลางคืนเงียบเลย
ซี อืม เงียบเชียบเนาะพี่ไทยเนาะ
โอ้ยดวงจันทร์กำลังโผล่มาพอดี
อืม พระจันทร์ก็เต็มดวง
ครับ
ก็มีขี้ฝ้าบังอยู่นะครับ เอฟซี
ครับผม
อืมมีขี้ฝ้าขี้เมฆนะครับบังอยู่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ
แล้วก็ บ่มีไฟบ่มีหยังเลย
บ่มีหยังบ่คือเก่าเด้
อืม
เห็นเท่านี้แหละมีแต่ซากปรักหักพังนี่แหล้ว
อืม
พี่น้อง มันไม่เหมือนเดิมนะครับ เอฟซี
อืมเป็นกระดูกกระทอนแล้วพี่น้อง
ยังแต่ปลาหกและบาทนี่เป็นปลาเหลาแล้ว
ครับ
อืม
ยังใครจะเดือนแจ้งเนี่ยจังหน่อย
เออ
คันเดือนมาแจ้งก็สิมืดตึ๊บเนาะนี่เนาะ
มืดแล้วผมมาเฮ็ดคลิปคู่มือไรคู่คืนอยู่นี่มืดตึ๊บ
โอ้
มืดตึ๊บ พี่ไทยก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ววันนี้มาเนาะ
ครับผม
อืม รอพักผ่อนนะครับพี่ไทยบ้านนอกพรุ่งนี้เราก็มีงานนะครับ เอฟ ซี เนาะ อืม ช่วยกันคน
โอ้ส้มตำไก่ย่างต้น
อืมส้มตำไก่ย่างในตำนาน
โอ้ ยอย่าบอกใครพี่น้อง
ส้มตำในตำนานนะครับ เอฟซี
เออเนียนแท้
เออ
อืม
ตัวนี้ก็น่าจะรู้เนาะเพื่อใครเป็นคนขายเนาะ
ครับผม อืม <laughs>
<laughs> ที่เล็กๆนะครับ เอฟซี
อืม
น่าจะรู้นะครับ
ส้มตำไก่ย่างโอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยอย่าบอกใคร
อืม อืม อีบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นควันขึ้นพร้อมเนาะพี่ไทยเนาะ <laughs> โน่นเนาะอืม
อืม
เปิดติบ
ส้มตำไก่ย่างในตำนานพี่น้อง
เออ เปิดกระติบข้าวขึ้นควันควันขึ้นคู่อีพร้อมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยดึกๆแบบนี้เป็นตาแซ่บขนาดเลยบาดนี่
เออ ปลา ปลาพญาปกปอกพี่น้อง
เออ
นี่นะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ก็จะมีตำนานอยู่พี่น้องไอ้ห้านขายนี่นะครับ
ทางนี้นะไม่เหมือนกัน โอ้นี่เป็นโคก มีลูกชิ้นด้วยสะอาดสดใหม่ได้นะ
ฮะ <laughs> หาสดมาอีก
เออโคกความแล้วเลยครับ
เมน <laughs> โอ้ความเนาะ
เออเออโคกความแล้ว
ก็ความอีก
อืม
มะนาวก็ป่าเป็นเปียงเป็นเปียงอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ยเป็นตาแซ่บขนาดนี้เลย
ปรุงรสให้แน่หนอแล้วใส่มะละกอลงไปเพิ่นว่า นี่นะครับ เอฟ ซี โอ้ยน้ำจิ้มกันย่อยยำย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นแล้วหิวเลยนะครับ เอฟ ซี
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> สะอาดสดใหม่อีก ดูจากเส้นมะละกอโอ้ก็สดใหม่อยู่พี่น้องเนาะเออ
แม่นอหลีเนาะคักเนาะ
ขาวกากซากอยู่พี่น้อง
หึงเลยนะนี่ยังภาพยังสดใสอยู่เนาะ
เออยังสดใจ
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นมิเนียมนะพี่ไทยเนาะโอ้ใช่แล้ว
ครับ
น่าจะเป็นแผ่นมิเนียมนะพี่น้องเนาะเขา ทำสีออกมาก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะพี่ไทยเนาะ
อืม โอ้ได้การ
เหมือนของจริงเลย สิ่งนี้นะทำชวนเออ ชวนให้คนซื้อเนาะพี่ไทยเนาะ
ครับ
อืม นี่นะครับเอฟซี
ส้มตำไก่ย่างในตำนานเนี่ย
อืม
ดึกๆแบบนี้โอ้
อืม
ยอย่าบอกใครพี่น้อง
ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
อันนี้